ชลธารอุดร วาสุเทพ ตะวันแย้มชี้นำ วัดพระธาตุแก่งสร้อยจังหวัดตาก เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก โดยเป็นหนึ่งในวัดที่ยังคงเหลืออยู่จากการสร้างเขื่อนภูมิพล ในขณะที่วัดอื่นๆจมอยู่ใต้น้ำ แต่ตามประวัติได้กล่าวไว้ว่า วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองสร้อย ซึ่งเป็นเมืองโบราณ หรือราวสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ซึ่งวัดได้มีการบูรณะตลอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการเดินทางนั้นจะต้องนั่งเรือเข้าไปวิธีเดียว รถยนต์ไม่สามารถโดยสารเข้าไปได้ และที่สำคัญห้ามนำเนื้อสัตว์เข้าไป เพราะทางวัดจะกินมังสวิรัติเท่านั้น หลังจากไหว้พระธาตุเสร็จนะฮะผมก็เดินดูรอบๆ เพราะว่าข้างๆเนี่ยมันมีลักษณะของ เจดีย์หลายที่มากค่อนข้างจะสวยเลยดูข้างหน้านู้นนะฮะรอบๆจะมีเจดีย์สร้างอยู่เป็นจุดเป็นจุดกระจายอยู่โดยรอบเลยนะฮะมีทั้งอยู่ด้านบนด้านล่าง ถ้าด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยน่าจะจมนะฮะแต่ช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำลงพอดี ก็เลยเห็นเจดีย์ด้านล่างนี่ขึ้นมาอีก หลังจากเดินเข้ามาข้างในนะฮะผมก็เจอประตูทางเข้า ซึ่งเขาเขียนว่าหุบเขาคนโสด ซึ่งมีทางไปถ้ำเสือถ้ำปรมาจารย์ โอ้โหหลายที่เลยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยตัวอะไรไม่รู้มาดูเนี่ยสงสัยจะเป็นแมวเจ้าถิ่นนะครับขี้อ้อนมากเลย แมว ด้านหลังผมเนี่ยเป็นพระธาตุที่มีรูปทรงแปลกนะฮะเป็นคล้ายๆกับทรงกลมนะฮะทั้งสองลูกและด้านบนจะเป็น ยอดพระธาตุนะครับสวยมากเลยครับ ตอนนี้ผมเดินทะลุเข้ามาทางด้านหลังนะฮะจะเจอบันไดค่อนข้างจะสูงเลย เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูก่อนว่าข้างบนจะมีอะไร <laughs> ขึ้นไปดูกัน ไปครับ น่าจะ100 ถึง 200 ขั้นน่าจะได้นะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่รอยพระพุทธบาทเรียบร้อยนะฮะน่าจะเป็นทางจุดสุดท้ายของการเดินแล้ว ไงเดี๋ยวกลับไปที่วัดกางเต็นท์กันครับ ชลธารอุดร วาสุเทพ ตะวันแย้มชี้นำ ชลธารน้ำตก น้ำตกที่ใกล้ที่สุดนี่ที่ไหนครับพี่
น้ำตกก้อหลวง
น้ำตกก้อหลวง ไปพี่ไปน้ำตกก้อหลวงกัน วันนี้เราได้พบกับตะกรุดที่มีคำใบ้ที่นำทางเราไปสู่น้ำตก ติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับ ที่เราจะไปสำรวจน้ำตกก้อหลวงกันครับ